สวัสดีค่ะ หมอมิมนะคะ วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงสารตัวหนึ่งที่เคยเกริ่นไว้ในคลิปวิดีโอก่อนในเรื่องของการรักษาฝ้า มันก็คือสาร Cysteamine นั่นเองค่ะ ก็มันดียังไงเดี๋ยววันนี้เราไปรับฟังกันค่ะ จริงหมอก็จะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาของเจ้าสารตัวนี้นะคะ ก็มาดูว่าสารตัวนี้เนี่ยมันก็เคยได้มีการศึกษา ตีพิมพ์ลงใน วารสาร JAAD หรือว่า Journal of American Academy Dermatology นะ ก็เป็น journal ที่น่าเชื่อถือมากมากมากเลยนะคะสำหรับในเรื่องของข่าวสารทางผิวหนังนะคะ ก็อันนี้เขาตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2013 มันก็เป็น Cysteamine เนี่ย ก็เป็น Skin Depigment Product ก็คือช่วยในเรื่องของลดการ สร้างเม็ดสีนั่นเองเนาะ ซึ่งเจ้า Cysteamine เนี่ยเขาก็รู้คุณสมบัติของมันมาเป็นเวลา 5 ทศวรรษแล้วนะคะ ก็ 50 ปีได้แล้วเนาะว่ามันทำได้ดีเลย แต่เนื่องจากว่ามันเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเขาก็เลยไม่ได้เอามาใช้กัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี new technology เทคโนโลยีใหม่ที่สามารถทำให้กลิ่นเนี่ยมันน่าใช้มากขึ้น งานวิจัยเนี่ยเขาก็เลยลอง เอามา ทาในหูของ guinea pig 10 ตัว guinea pig เนี่ยไม่ใช่ตอนแรกหมอเข้าใจแต่ก่อนอ่าน paper มาเยอะๆเนี่ยเข้าใจว่า guinea pig คือหมูพันธุ์กินี แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะ มันก็คือ หนูตะเภานะคะเขาก็เอามาทาเนี่ย10 วัน แล้วก็เสร็จแล้วพอทาปุ๊บเนี่ยเทียบกับตัว vehicle นะ vehicle คือเทียบกับครีมหลอกนั่นแหละ แล้วก็เอาตัดชิ้นเนื้อที่หนูเนี่ยมาดู นอกจากนั้นเขาก็ทาในผู้หญิง 30 คนด้วยเหมือนกัน ที่เป็น epidermal melasma ก็คือเป็นฝ้าชั้นตื้น เป็นเวลาประมาณเดือนครึ่ง ก่อนและหลังแล้วก็เอามาเทียบดู ผลเขาก็พบว่าทั้งในหนูเนี่ยชิ้นเนื้อหูของหนูที่เขาตัดมาเนี่ยก็พบว่า มันมีประสิทธิภาพดีในการลดทำลายเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ในคนเนี่ยก็ให้ประสิทธิภาพดีในการรักษาฝ้าทำให้ฝ้าจางลงด้วยเหมือนกัน แล้วเขาก็ค้นพบว่า ไอ้ efficacy ของมันหรือว่าประสิทธิภาพการหรือว่าการทำงานของเจ้าสารตัวนี้มันยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน โดยที่ไม่ได้เป็น melanocytotoxicity แค่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีโดยที่ไม่ได้ทำลายเซลล์สร้างเม็ดสีนั่นเองค่ะ เขาก็เลยสรุปว่าโอเค สารตัวนี้ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ ต่อมามันก็มี อีก journal หนึ่งอันนี้ก็ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง Journal of Dermatological Treatment ประสิทธิภาพของ Cysteamine ครีมในการรักษา Epidermal Melasma เหมือนกัน อันนี้ทำเป็น randomized double blind placebo control study เขาก็เลือกคนที่เป็น epidermal melasma อย่างเดียวนะ ที่เป็นมาอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้ทำการรักษาใดๆเนี่ยมาเป็นเวลาอย่างน้อย 2 เดือน อันนี้มันจะแบ่งเนาะแบ่งเป็นกลุ่มที่ทาครีมหลอกกับกลุ่มที่ทาครีมจริง ทาทิ้งไว้ 30 นาทีนะ แล้วก็ล้างออก โดยที่ครีมเนี่ยก็เป็นความเข้มข้น 5% Cysteamine ทีนี้เรามาดูผลกันเลยดีกว่า คนเข้าร่วมวิจัยเนี่ย 40 คนนะคะ แบ่งเป็น 20 ทาครีมหลอก แล้วก็ 20 ทาครีมจริง ไม่มีใคร lost follow up เลยนะ ทุกคนแบบมีวินัยกันมาก คนที่อยู่ในงานวิจัยนี้นะ ส่วนมากอายุก็จะเฉลี่ยประมาณ 39 เนาะ ก็เกือบ 40 กัน แล้วก็ส่วนมากก็เป็นผู้หญิง skin type ก็คือ ความเข้มของสีผิวอยู่ที่ skin type 3 type 4ก็ใกล้เคียงกับคนไทย อันนี้เขาให้ทาเป็นระยะเวลา 4 เดือนนะคะ แล้วก็นัดมาประเมินที่ 2 เดือนกับ 4 เดือน โดยที่ถ้าสำหรับการประเมิน MASI score อันนี้ก็ประเมินความรุนแรงของฝ้าโดยแพทย์นะก่อนโดยการให้คะแนนเนี่ยที่ 2 เดือนเนี่ยยังไม่ได้แตกต่าง แต่ว่าที่ 4 เดือนเนี่ยเขาพบแล้วว่ากลุ่มที่ได้ครีมจริงเนี่ย มีคะแนนที่ต่ำกว่ากลุ่มได้ครีมหลอกอย่างมีนัยสำคัญเนาะ p value น้อยกว่า 0.05 ก็คืออย่างมีนัยสำคัญ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องประเมินทั้ง Mexameter แล้วก็ DermaCash เนี่ย เขาพบว่าตั้งแต่ 2 เดือนเนี่ย กลุ่มที่ใช้ครีมจริงเนี่ย สีความเข้มเมลานิน สีผิวเนี่ยจางลงกว่าครีมหลอกอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่เดือนที่ 2 นะคะ แล้วก็ดีขึ้นไปอีก ในเดือนที่ 4 ฟังแล้วดูน่าใช้มาก คนอันนี้เป็นผู้หญิง 39 ปีเป็นฝ้ามา 8 ปี ก่อนรักษาฝ้าเป็นแบบรูป A เนาะแล้วก็หลังทาไป 4 เดือนฝ้าเป็นแบบรูป B ก็ดูใช้ได้นะคุณภาพภาพก็โอเคอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่ง38 ปีเป็นฝ้ามา 6 ปี ก็รูปอันนี้ก่อนรักษารูป A รูป B ที่ 2 เดือน แล้วก็รูป C ที่ 4 เดือน ซึ่งรูปแรกเนี่ยมันจะเหลืองๆเนาะแต่ว่าโอเครูป B กับรูป C มันก็คล้ายๆกันก็ดูจางลง โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูแล้วว่าอ้าวแล้วมันมีขาย มันมีจำหน่ายอะไรหรือยังนะเราก็มาดูหมอก็มาเจอตัวนี้ ก็คือ Cyspera อันนี้ก็เป็น Cysteamine นะคะ Cysteamine pure ๆเลย ingredient มันก็มีแค่ cysteamine hydrochloride เลย อันนี้เขาก็บอกแล้ว clinical proven result คือ 92% improvement เลย brown patch แล้วก็ 67%ก็ ในพวกที่ discoloration ที่มัน stubborn ก็คือที่มันแบบดื้อด้านเนี่ยก็ดีขึ้นเหมือนกันเนาะ benefit ของมันก็ significant improve ในเรื่องของ dark spot เลยนะคะ มีเป็นแล้วแถมยังมี powerful antioxidant activity เนาะ แล้วก็ well tolerate ก็คือใช้ได้ผลข้างเคียงไม่ค่อยมี แล้วก็ไม่มีไฮโดรควิโนนแล้วก็ไม่ได้ photosensitive ด้วย วิธีการใช้เอามาดูวิธีการใช้ก่อน เขาให้ใช้วันละครั้งนะ เป็นเวลา 16 อาทิตย์ ในช่วงที่แบบต้องการให้มันหายเร็วๆเนาะ แล้วก็หลังจากช่วงและช่วง maintenance phase เนี่ยเขาก็ให้เป็นอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ซึ่งวิธีการทาเขาให้ทาทิ้งไว้แค่ 30 นาทีนะ 15-30 นาที แล้วค่อยล้างออก ไม่ได้ให้ทาทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืน ทีนี้เรามาดูว่ามัน ซื้อได้ที่ไหนบ้าง Where to buy โอเค คือเขาว่าจะ จำหน่ายให้กับที่คลินิกอย่างเดียว ซึ่งมันก็ยังไม่ได้มีที่เมืองไทยนะ ดูมันก็จะมีตามต่างประเทศ เนี่ยเขาก็มีว่ามีที่ไหนบ้าง แต่ว่าในประเทศไทยก็คือยังไม่มีนะคะ ก็อาจจะต้อง รอในอนาคตก็ไม่แน่มันก็อาจจะเข้าประเทศไทยมาสักวัน โอเคค่ะ วันนี้หมอก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจมาอัปเดตสั้นๆเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ